ซิทคอมนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามพรกฉุกเฉิน
ใช่
เอา
นี่ไง
อย่าอย่าชัดเลยค่ะชัดเลยค่ะ
ชัดไหมคะ
ชัดเลยค่ะสวยค่ะโอ้ยดีนะวันนี้มาคนละสีเลย ของโค้ชชมสีแดงสีแดงของพี่อีทเป็นของพี่อีทเป็นเป็นสีอะไรเนี่ยม่วงอมกับอะไรเนี่ยน้ำเงินฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะม่วงฟ้า
มันมันสะท้อนมันสะท้อนม่วง <laughs> โอ้ยป๊อปปี้หน้าดำอ่ะ
เขาอ่ะข้างบนอ่ะมันก็ดับพอดี
หน้าดำเอาไฟส่องหน้าหน่อยป๊อป
พี่ถอด ช็อต เอา
มันช็อตเหรอช็อตอะไร ถ้ามามาแปะตรงหัวหน่อยนึงคำนางมันถึงจะสวย
เสื้อติดไอ้นี่ใช่ไหมพี่แล้ววันนี้พัดลมมันดูดผ้าเขาไปแล้ว
แต่ละอัน
แต่ว่า
มีพัดลมอันเล็กๆอยู่ตรงเท้าอ่ะยุงมันกัดไงแล้วพัดลม
เอาแล้วผ้ามันเข้าไปในพัดลมเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวไฟไหม้เปล่า
ไม่ปิดแล้ว
ปิดยัง เออสวยอะคำนาง
สวยอะ
เต้ดูเต้ดู
เดี๋ยวเอาออกมาข้างหน้าเอามาออกมาด้านกล้องดีๆดิ
สวัสดีค่ะพี่พี่เพิ่งประชุมเสร็จค่ะ กำลัง
อย่างแรง
เปิดเปิดโมลิเน็กปั่นข้าวอยู่ฮะแป๊บนึงนะฮะ
เติมกำลังเติมพลังก่อน
นี่หน้าอะไรเห็นหน้าน้องชมแบบมุ้ยเลยอะ
หิวข้าวไง
เป็นเรื่องที่หากินได้ตลอดละ
โอ้ เขาเขาไม่จุดเด้อเพราะว่าเขาของ
ของเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
เป็นอะไรนะอ่าชื่อเรื่องอะไรนะเดี๋ยว อะไรวะลืมชื่อไปแล้วมุมไบเด่นมุมไบเอ้ยไม่ใช่อะไรมุมไบนะ
เด่นมุมไบ
เขาก็ยังไม่ได้ทำข้าว
เอาทุเรียนมาปักเอาทุเรียนหมดยังเอาทุเรียนมาปัก
เรียน
ผมยุ่งหมดแล้ว ไม่ เขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไปซื้อเค้กเพราะว่า บวมไม่ไหวแล้ว ดูหน้า
อย่าพูดอย่างนั้นวันนี้เขากินขนมหวานไปสองถาด
สอง
นั่นน่ะสิ
ไม่เก็บ
เสียดายอ่ะ
เลยนะ
กลัวมันเสีย
ว่าจะไปว่าจะไปซื้อมาอยู่แต่ว่ารถรถเสีย
เออใส่ตู้เย็นได้
ป๊อปปี้ เอาลิปสติกไปไอ้ทำไอ้หน้าผาก
เอาของเจ้ไปเอาของเจ้ยืมของเจ้ไปก่อนยืมของเจ้ไปชุด
เดี๋ยวดูกันนะว่ามี โต๊ะเครื่องแป้งของแม่มีไหม
โอ๊ย
ออกนะ
โอ้ชื่ออ่านยากมากเลยค่ะ
น่ารักมากเลยป๊อปปี้
อ่านว่าอะไรฟากาลี
ว่าไงลูก
หลานมาเหรอหลานบอกป้าเป็นไรเมื่อกี้พ่อออกมาก็เขินๆอยู่พ่อต้องคิดว่ามันทำอะไรของมันวะเนี่ย
เขาเขาไปเอาแว่นอยู่ในรถเขาก็มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง ไม่อยากอายคนแถว
ไม่เอาเอาไอ้สีมาแต้มหน่อยดิเอาผ้ามาคลุมเอาผ้ามาคลุม
น่ารัก
เจ็ดหนึ่งห้าค่ะพี่พาพิวเฉยเฉ
สวัสดี
เหงา
มา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านพี่อยู่บ้านพี่อยู่พวกมิวใช่ไหมคะ
เอา
ไม่เริ่มสวัสดีค่ะไม่เริ่มขึ้นมาได้นะคะไม่เริ่มเพื่อนๆขึ้นมาได้นะคะ
สวัสดีค่ะนามัสเต
มาสเต
สวัสดีครับพี่มิลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ็ดสามหนึ่งแล้วอ้วนเจ็ดหนึ่งห้า
ขึ้นมากล่อมเพื่อนๆหน่อย
เอาเมื่อเมื่อตอนกลางวันเห็นเจ็ดสองสองใช่ไหม
เออใช่เจ็ดสองสองเจ็ดสองสามนะใช่ไหม
สามหนึ่งค่ะ
โอ้
ว้าวว้าวว้าว
ไวเนาะ
สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็ก MamyPoko Pants เซเว่นอีเลฟเว่น มิตซูบิชิมิรา
เล่นไปนะ
มีมีนี่ด้วยที่ติดจมูกด้วยมีที่ติดจมูก
แลนออกแล้วรอแล้วมันแลนหลุด
โอ้
มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็นห่วงใช่ไหมตัวเอง
มีอุปกรณ์
เฉย
ทำงาน
นะ
ใส่แว่น
แยกออกไปคือตรวจอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่คือ
เอทีเคน่ะนะ
ทีนี้ฉันมาจากมุมไบ
พี่เด่น
ร่วมมุมห้อง
พี่เด่นพี่เด่นลองเอาผ้าปิดหัวลองดูดิพี่เด่นเดี๋ยวจะได้แคปหน้าจอ
เปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองไม่ใช่เลยนะพี่เด่นนะ
เอาป๊อปปี้เร็วๆเดี๋ยวมาแคปกัน
แคปยังนี่
อีฟก็
เดี๋ยวป๊อปปี้ไปไหน
ไหนมันก็ไปไหน
สติกแม่
คุณใส่ไปหาแว่นดูท่าแล้วอ่ะคุณใส่ไปหาแว่น
ไปหาลิปสติก
ทีนี้ฉันมาจากมุมไบ
พี่เด่นอันนี้แว่นไปปั่นจักรยาน
ยังอยู่
เจ้าบ้านเอ่อแปลงร่าง
เดี๋ยวกล้องลงหน่อย
เราจะบ้านก่อนเราจะบ้านก่อน
ทีนี้ฉัน
อะไรนะน้องชมอะไรนะได้ยินแต่ว่าอย่าเร่งอย่าเร่งอะไรไม่รู้
เข้าไปเคลียร์กับ
พี่ปีไม่ทักทาย เอฟ ซี ใหม่เหรอ
อย่างโน่
พี่ปีพี่ปีไปแต่งตัวอยู่ค่ะ เอฟ ซี ใหม่เรานะคะ
ขำขนาดนั้น
ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
อาเปียกสวัสดีค่ะ
อาเปียกอาเปียกอาพี่เด
สวัสดีครับเราเปียกสุดครับ
มาเลยเปียกขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปียกสวัสดีครับ
ว่านามัสเต
ส
ที่นี่เขามาเปียก
เออ นามัสเต
ฮะอะไรนะ
บายบายนามัสเตนามัสเต
อ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมาเถิด
มาค่ะมาค่ะมาค่ะคิดถึงจังเลย
ปวดเอาเลย
เชิญเข้ามาเปียก
เปิดหน้าออกมา
โอ้โหพี่ซีครับ แต่งตัวแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย แล้วความฮาของพี่ซีจะสนุกแค่ไหนกัน เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ
ขอลองดูหน่อยครับ
อยู่บ้านเดียวกัน
เรียกพี่ตัวมาหน่อยเรียกพี่ตัวมาหน่อย
มีผนังพอดีว่ะ
เขาไม่ได้นะฟ้าพิษฟ้าพิษไม่รอดไม่รอด
ไม่ทำท่าเฉยๆนางฟ้าไม่ได้ไม่ได้แตะไอ้ข้างฝาจริงทำท่าอย่างนี้เฉย
โอ้ยร้อนเออเปิดแอร์ก็ปิดแอร์เมื่อไหร่เนี่ย
เอาแล้วใครจะแคปหน้าจอ ก็เลยแบบเนี่ยมายกมายกมือเมื่อยไปหมดเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ยเมื่อยไปหมดเลย
เดี๋ยวนะไปหลังบ้านไปหาพี่ตัวก่อนนะ
ๆแล้วหายไปนาน
ตัวชื่อไอ้นั่นว่าอะไรวะ
ไปเคลียร์มานะโดนเขาต่อยมาตาเลย
ตัวเหรอ
เอ๊ะพี่ตัวชื่ออะไร
พี่ขิงอ่ะ
อ๋อเจอแล้ว
บายบาย
ไม่มี
บาย
ภาพที่มันบานกว่านั้นเลย
นายหญิงบายบายบาย
บาย
เฮ้ย ยังไม่ไปนอนเอ้ยอะยาเนียน
เอายาง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
แต่ไม่เป็นนี่อ้วน
Happy birthday, Happy birthday, Happy
นะคะนายหญิง
birthday to you.
มาค่ะ Happy Birthday นายหญิงนะคะ
ปิดไฟดิเออลืม
เขาไม่ปิดเด้อเขาไม่จุดไฟเขามีแสงสว่างหัวร้านเขาแล้ว
เอาเอา
นี่นี่นี่เนียนเลยเนียนเห็นไหมเนี่ยแสงเทียนเนี่ย เนียน
เตียนเตียน
จุดไฟก็จุดเทียนจุดไฟก็ระวังระวังไฟกันด้วยนะคะผ้าเพิดหัวนะคะ
ที่เห็นคือเห็นคำนั้น
เอาย่างเอาคนชมไปไหนแล้ว
ไปเอาเทียนไปเอาเทียน
โอ้ยขำคำนาง
แอะแอะแอะคนนั้นน่ะดูทำหน้าดูตาเออ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เอ้ยน้องเมืองสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณด้านล่าง
สาวึงสาวึง
สวัสดีครับ
สาวสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มันนี่มันนี่มันนี่
น้องวึงขอบคุณค่ะ
เอายังคะมา Happy birthday to
you ไม่เป็นไรเด้อ
เดี๋ยวเข้ามา Happy birthday
เสร็จยัง
to you
ไม่มาฝั่งนี้มันมืดแต่ฝั่งนั้น
Happy birthday
มีเทียนอันเดียว Happy birthday
Happy
ขยับเอาต้องชมเข้ามาชมจอด้วยหน่อย
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy
birthday.
ค่ะขอบคุณนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
มากนะคะสวยสองพันปี
ครอบครัวมีความสุข
นะคะ
ชมหันหน้ามาใกล้
สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นพัน
ไม่เห็นน้องสาวผู้พัดภาคจากกัน
ๆไม่เห็นน้องสาวผู้พัดพรากจากกันอาหันหน้ามาใกล้ๆใกล้ๆ
เอา มาก
ทั้งสี่กระเทียงนะก็ได้หลายแปลงอยู่ด้วยก่อย ลูกสาวบริจาคพันฝาก
มาเร็วมายื่นหน้ามาใกล้
อ่ะพี่อีทเป่าก่อนเร็วมันละลายจะถึงส้มแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
โอ้เขานางเป่าก่อนแล้วยังไม่
เอาแคปแคปแคป
เย้
ๆเฮ้ยเฮ้
ขอบคุณนะคะหมูฮาวหมูฮาวเดอะแก๊ง
มันนี่มันนี่มันนี่
ขอบคุณพี่เดชมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะ
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยเป็นอมตะ
เอาแว่น
มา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 เงินตราจะไหลมาเทมา
มา
เวิงเวิงวันเกิดพี่อีทไม่ได้วันเกิดน้องซี
น้องสวยไหมคะน้องสวยไหมคะ
ได้ไหม น้องสวย
ซี ซีอย่าเปลี่ยนเลย ค่อยตกใจ
น้องชมน้องชมหัวเราะ
พี่ชมมองแบบมองแล้วมองอีก ข่อยสวยเด้ แม่หญิงต้องมีท่าเต้นค่ะหมดกันนะคะความเป็นแบบว่าโค้ช
เราอุตส่าห์มาแบบหนุกๆแล้วนะมาเจอท่าเต้นหมดคำสิวะ
น้องขอบคุณนะคะมุ้ยขอบคุณมากมาก
อะไรอ่ะ บุยบุยอะไรอ่ะ
มันคือชิ้นนั้นแหละที่เขาเผลอไป
กัดค้างไว้
Take a bite take a bite
เมื่อกลางวันบอกว่าเฮ้ยวันเกิดพี่อีทแล้วน้องซีเขากัดไปคำฮะ
เออซีกัดไปคำ
แล้วก็วางเลย
กินอะไรเฮ้ย ปึ๊บ แล้วแล้วสิ่งที่เหมือนกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ทำนางเอาตัวจริงออกมาเถอะห้ามหลอนกัน
ช่วง ใจเย็นๆช่วงใจเย็นๆยายชมเขาเดินผ่านกล่องเขาก็หยิบขึ้นมากัดหนึ่งคำ บอกอ้วน นี่มันวันเกิดพี่อีท
ชิมชิม ชิม
พูดกันจะมี
ชิม
เขาชมเขาชมอัดอันนะอยากร้องเพลง
เจ้าคือได้ผ้าขาวม้าน่ะน่ะ
อ๋อ
ได้ได้
เปิดไมค์เปิดไมค์
ในตู้คุณแม่ให้ให้ยืม
อยู่ตู้เลยใช่ไหมเอาจากตู้สด
ใช่ไอ้ค่อยได้ใช้นะส่วนมากก็เอาไว้ใช้เฉพาะงาน
ๆอ๋อ พี่อีท เจ้าเป็นเจ้าเป็นบุญตาขนาดไหนเนี่ยป๊อปปี้อุตส่าห์เอาผ้าขาวม้าออกจากตู้ เจ้านี่ต้องขอบคุณจะต้องขอบคุณป๊อปปี้แล้วนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคน้องถอดหัวไว้แล้วนะคะจะไปอาบน้ำแล้วไม่ไหวอ่ะ
โอเคโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะน้องมุ้ย
นี่ฮะขอบคุณพี่มุ้ยค่ะ พี่วึงค่ะดูทักษะการเขียนคิ้วของน้อง
โอ้
อย่าไปหาความเข้า
โอ้โห
ทำไมไม่ให้น้องชมเลยเขียนให้น้องชมเขียนคิ้วสวย
นายหญิง นายหญิงคะมาค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ใส่หูเลย